สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story Channel ช่องที่จะอัปเดตไลฟ์สไตล์ ความสวยความงาม และความรักให้กับสาวๆ คลิปนี้คือคลิปอ่านไพ่ความรักของเพื่อนๆ ราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ช่องนี้สามารถรับชมได้ทั้งการแบ่งราศีแบบตะวันตก แบบไทย และแบบลัคนาราศี วันที่จะใส่ไว้ให้ในช่อง description เพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองเป็นชาวราศีพฤษภ สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไร สามารถย้อนกลับไปดูคลิป episode ที่ 1 ตัวตนของคนทั้ง 12 ราศีทางช่องของเราได้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมการทำนาย ขอให้เพื่อนๆทราบว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใคร ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นถ้าคำทำนายนี้ไม่ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ สามารถผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ และการทำนายอาจตรงและไม่ตรงบ้างในบางสถานการณ์และในบางคน รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ขออ่านพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะพลังงานความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์จัดการกับปัญหาทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ได้กลัวความท้าทายอะไรเลยนะ คือคุณค่อนข้างมีประสบการณ์ในชีวิตสูงนะคะ ทีเนี้ย ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีคุณคาดหวังอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของโอกาสหรือต้องการอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้ การลงทุนหรืออะไรก็ได้ หรือว่าเงินก้อนนะคะ แต่ว่ามันเหมือนว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเนอะ มันมีเรื่องของความขัดแย้งขึ้นมา ตัวคุณเองพยายามที่จะเคลียร์สถานการณ์นี้นะคะ พยายามหาทางที่จะหาทางออกประนีประนอมนะ แต่ว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้เห็นผลณตอนนี้นะคะ ก็คือณตอนนี้ความสำเร็จมันจะยังไม่ได้มาถึงคุณนะ ในระหว่างทางนี้มันมีอุปสรรคละค่ะ มันมีสิ่งที่คุณต้องเคลียร์ใจนะคะ สิ่งที่คุณหวังมันอาจจะยังไม่ได้ ถ้ามองในเรื่องของความรักนะคะ ตัวคุณเองก็ เหมือนอยากจะได้รับโอกาสในความรักเนอะ แต่ว่า ทีนี้มันที่ผ่านมามันเคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะ แล้วก็คุณเองพยายามที่จะประคับประคองประนีประนอมแล้วนะคะ สื่อสารกันได้แล้วนะคะ เข้าใจกันแล้วเคลียร์กันนะคะ แต่ว่า สถานการณ์ในความรักนะคะ ถ้าถามถึงความรักนะ มันก็ยังไม่ดีนะคะ คุณยังไม่ได้สิ่งที่คุณพอใจที่คุณคาดหวังนะคะ บางอย่างมันยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้รับการแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ มาดูสถานการณ์ของตัวเขานะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ คนที่เพื่อนๆชาวพฤษภคิดถึงนะคะ ว่าสถานการณ์ของตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนรัก คนที่เพื่อนๆชาวพฤษภคิดถึงนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาด้วยนะ คนรักนะคะ คนที่เพื่อนๆชาวพฤษภคิดถึงหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ของเขานะ เหมือนว่าตัวเขาเองนะคะ รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ อย่างที่ควรนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีใครที่มีตัวเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ หรือมีอะไรเข้ามาที่ทำให้ ดึงความสนใจจากความรักออกไปอะค่ะ อาจจะมีตัวเลือกเยอะในความสัมพันธ์ มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ ให้ความใส่ใจกับความรักครั้งนี้นะคะ หรือว่าไปสนใจในเรื่องอื่น แล้วก็ ตัวเขาเองอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขารู้สึกไม่ได้มีความสุข ไม่รู้สึกว่ามีความเป็นครอบครัวอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนตอนนี้เขา ความรู้สึกเขาคือเหมือนเขาไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วก็ความรักความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขอะค่ะ เขาเองถูก ปิดกั้นหลายๆอย่าง มันมีอะไรที่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าทางตัวคุณอาจจะมี ใครใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วมันมีปัญหามีปากเสียงกันแล้วทำให้มันเกิดการตัดสินใจเกิดการเลือกขึ้นนะคะ มันมีไพ่ของการเลือกทางเลือกของทั้งคุณและเขานะ แล้วก็ตัวคุณเองก็มองว่า คุณยังไม่เคลียร์ความรู้สึกตัวเองเลยอะ คุณยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณควรจะได้ตัวเขาก็มองว่าเขายังไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ มันจะค่อนข้าง ยังไม่ค่อยเคลียร์กันทั้งคู่นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนธันวานะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวพฤษภกับคนรักคู่รักหรือว่าคนที่อยู่ในความคิดความรู้สึกความคิดถึงของเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้คุณเหมือนตัวคุณเองตัวเขาเองอะ่ะมันยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ มันยังไม่มี energy ของการเริ่มต้นใหม่ความสดชื่นหรือความสุขในความรักเลยอะ่ะ มันเหมือนเป็นการตัดสินใจการเลือกการรอคอยโอกาส การรอคอยผลลัพธ์อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ โอเคค่ะ แปลว่าที่ผ่านมานะคะ อย่างที่บอกเนาะ คุณมี ความขัดแย้ง มีปัญหา มีอุปสรรคในเรื่องความรักกันมาก่อนนะคะ ทีเนี้ย พลังงานของไพ่นะคะ มันจะมีในเรื่องความเจ็บปวดในความรักอยู่นะคะ ซึ่งในเดือนนี้มันก็จะยังมีอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องของ ความเศร้าจากการจบการเลิกรา หรืออาจจะเป็นในบางกรณีนะคะ เป็นเรื่องของความรักสามเศร้า ความรักที่มีมากกว่า2คนก็ได้นะคะ มันยังสร้างความเจ็บปวดให้ตัวคุณ2คนอยู่ คือความรักของคุณทั้งคู่มันยังมีอยู่ค่ะ มันยังมีคนที่ ยังคง เก็บความรักอันนี้ไว้อยู่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น ในภาพของความมั่นคงหรือการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามองแล้วคือความสัมพันธ์ของคุณมันไม่สามารถที่จะมองไปไกลถึงอนาคตได้อะค่ะ ทีนี้ที่ผ่านมา หลังจากที่มัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตัวพวกคุณเองอะไป ใช้เวลาในความคิด แล้วก็มีการตัดสินใจ ไพ่สถานการณ์ของเดือนธันวามันจะเป็นเรื่องของการที่หลังจากที่คุณหยุดพักกลับมาแล้วอะค่ะ เหมือนคุณใช้เวลาแล้วทำให้คุณคิดอะไรบางอย่างได้ แล้วก็จากสถานการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ตอนนี้ คุณจะมองเห็นความจริงในความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเคยผิดพลาด ที่มันเคยถูกทำให้มันไม่ถูกต้องมาก่อน ถ้ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ หรือว่าการที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเสียความรู้สึกกันตอนนี้ หลังจากที่คุณสองคนไปทบทวนแล้วนะคะ คุณจะ คิดแล้วก็ เห็นแล้วว่าคุณควรจะจัดการยังไง จะแก้ไขมันยังไงนะคะ ทำให้มันถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่พลังงานของจักรวาลกันนะคะ ว่าจักรวาลจะแนะนำ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภในเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังไงนะคะ ให้จักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำกับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหน่อยนะคะ ความรักนะคะที่มีปัญหานะ มีเรื่องที่ ทำผิดต่อกันนะคะ มีความขัดแย้ง ความปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมเนาะ ที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเท่าเทียมนะคะ ควรจะต้องทำยังไงในความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ จักรวาลให้คำแนะนำคุณอย่างนี้นะคะ มันสอดคล้องกับไพ่ เดวิลที่ขึ้นมาของคุณเลยนะคะ สิ่งไหนที่มันเคยไม่ถูกต้องมาก่อนนะ ถ้าคุณดูแล้วนะคะ คุณเห็นแล้ว คุณทำให้มันถูกต้องนะคะ ความรักที่มันจะไปได้ดี มันต้องอยู่ภายใต้ความถูกต้องเนาะ มันต้อง ก่อนอื่นเลย มันต้องอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม ของความถูกต้องของสิ่งที่สังคมยอมรับนะคะ แล้วก็ ในความรักอะค่ะบางทีมันจะมีการยึดติดมากเกินไปนะคะหรือว่าไม่ปล่อยวางในบางเรื่องนะคะมันก็เลยทำให้คุณยังทุกข์ยังเศร้าใจอยู่นะคะหรือไม่ก็ในบางกรณีที่ คุณหรือตัวคนรักของคุณเนี่ยมุ่งมั่นในเรื่องงานเรื่องความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปนะคะจนทำให้คิดถึงเรื่องเงินเป็นใหญ่แล้วก็ลืมมองลืมให้ความสำคัญกับความรักมันก็เป็นได้นะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปได้ไม่ดีแล้วก็มีคนรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เนาะ เพราะฉะนั้นจักรวาลก็เลยบอกคุณว่าให้คุณระวังเรื่องนี้ไว้นะคะการที่อยากจะมีความมั่นคงในเรื่องเงินเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าต้องรู้จักบริหารความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ในความรักก็คืออย่ายึดติดอย่ามีความแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเมื่อหลังจากที่คุณก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์อะไรมาก็แล้วแต่นะคะ จักรวาลอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่แบบเป็น energy ใหม่ๆนะคะ เคลียร์ energy ทั้งหลายเลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นมี passion ใหม่สร้าง passion ใหม่ขึ้นมานะคะทำให้มันเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีๆส่วนใหญ่แล้วนะคะไพ่ใบนี้จะขึ้นมาก็คือในสถานการณ์ที่มันมีความรักที่มันเกิดความผิดพลาดทำผิดแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนะไพ่ก็จะแนะนำให้คุณนะ ปรับความคิดใหม่เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ สร้าง passion ขึ้นมาใหม่นะคะในความรักนะ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่า Romance Angels นะคะ นางฟ้าความรักนะคะจะให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะกับความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะลองมาดูกันนะ ว่านางฟ้าจะแนะนำให้เพื่อนๆทำยังไงได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ เหมือนกับที่เปิดไพ่ไปนะคะก็คือพอหลังจากที่คุณสองคนนะไปเรียนรู้ไปใช้ความคิดนะคะพักไปแล้วก็ใช้การตัดสินใจแล้วก็กลับไปทบทวนความสัมพันธ์ของคุณนะคุณก็จะคิดได้นะคะว่า ตัวคุณทั้งสองคนนะคะต้องเปิดใจทำความเข้าใจในตัวกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ getting to know each other นะคะ คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะคุณอาจจะยังไม่ได้ทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งไม่ได้รู้ในด้านดีด้านไม่ดีของกันและกันเพราะฉะนั้นควรจะต้องชัดเจนนะคะ As you reveal your innermost selves to each other นะคะ your bond deepens ความรักความสัมพันธ์คุณมันจะเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันจะได้เริ่มเซตพลังงานกันใหม่นะคะ Clearly decide what you want so that it comes to you now ก็คือให้อยากให้คุณตัดสินใจให้ได้คิดให้ได้นะคะว่าคุณอยากจะจัดการแก้ไขปัญหายังไง นะคะ จะทำยังไงความสัมพันธ์ แล้วก็ เร็วๆนี้สิ่งที่คุณต้องการมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ Attraction ค่ะ You attract romantic love by enjoying this moment fully ก็คือณตอนนี้อยากให้ตัวคุณเองนะคะทำตัวเองให้ มีความสุขกับในช่วงเวลานี้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณก็จะสามารถดึงดูด พลังงานดีๆเข้ามาหาคุณด้วย แล้วคุณสองคนก็จะมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ คือตัวคุณเองก็ต้อง มีความสุขกับตัวเองก่อนนะ จะได้ไม่ต้อง พึ่งพาความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปนะคะ แก้ไขความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะ แล้วก็ต้องจำไว้ว่าความรักความสัมพันธ์มันต้องอยู่ในพื้นฐานของความชัดเจนนะคะ ความถูกต้องนะ อันนี้ก็จะเป็นคำทำนายนะคะ การอ่านไพ่ความรักให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการอ่านไพ่ความรักให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วย และเพื่อนๆที่อยากติดตามคลิปของเราในเดือนต่อๆไป กด subscribe ไว้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความรักให้กับตัวเอง มอบความรักให้กับผู้อื่น และมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ